สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ ในช่องหมีทำได้ วันนี้ครับก็มีพี่ๆท่านหนึ่งนะครับ บอกว่าหมีครับ ช่างหมีครับ บอกวิธีการยกการวาง IC ให้หน่อย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอมา ก็จัดให้ นะครับ ก่อนอื่น ต้องอธิบายกันก่อนว่าการจะยก IC แต่ละตัวเนี่ย นะครับ มันต้องมีแนวโน้มที่จะเสียนะทุกคน เช่น เห็นด้วยตาเปล่าว่ามีรอยแตกรอยร้าวหรือรอยไหม้ หรือสงสัย มีเหตุอันควรจะยก นะครับ ก่อนที่เราจะยกนะครับ อาการต้องเสียก่อน และก่อนที่เราจะยกเราต้องคำนึงนะครับว่า เราจะมี IC เปลี่ยนหรือเปล่า นะครับ เพราะทุกครั้งในการยกเนี่ยถ้าเราไม่เซียนจริงๆเนี่ยโอกาสที่ เรายก IC แล้วพังเลยเนื่องจากความร้อนเนี่ยก็มีสูง อธิบายกันให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น คลิปนี้เป็นคลิปการซ้อมยกแล้วก็วาง IC ตามแบบฉบับช่องหมีทำได้ นะครับ บอร์ดที่เพื่อนๆเห็นก็จะเป็น Samsung นะครับ Samsung น่าจะเป็น J6 หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อาการของรุ่นนี้ก็คือ IC ชาร์จค่อนข้างจะเสีย นะครับ เมื่อ IC ชาร์จเสียตัวนี้มันไม่เหมือนชาวบ้าน เปิดไม่ติดนะครับ ต่อให้มีแบตเตอรี่ก็เปิดไม่ติดนะครับ มันไปเกี่ยวเนื่องกับอาการ บูตหน้าจอ ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมายก IC ตัวนี้กัน ถ้าเราสังเกต IC ตัวนี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันจะมีหมุด อยากให้เพื่อนๆได้รับชมก่อน นะครับ มันจะมีหมุดจุด mark มันเห็นไหมครับ จุดกลมๆนั่นน่ะนะครับ มันจะมีจุด mark เขาเรียกว่าจุด mark นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะยกนะครับกันเราพลาดนะครับกันเราพลาด ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IC ตัวนั้นขาด้านล่างมันจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ไม่จำเป็นต้องดูหมุดก็ได้ นะครับ ในบางครั้งแต่ไม่เกี่ยวครับ เราใช้เทคนิคของเราในการเขียนลงไปแบบนี้ครับ นี่ เขียนลงไปแบบนี้แล้วก็ หมุดไว้แบบนี้ นะครับ จะเขียนเป็นดอกสอนว่าด้านบน บอใบไม้ ที่มาด้านล่างก็คือลอลิง แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วแต่ความถนัดนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีแหนบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหนบสั้นแหนบยาวแหนบโค้งแหนบตรง นะครับ ก็แล้วแต่ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ1แหนบ นะครับ2น้ำยาฟัก 3 ตะกั่วเหลว นะครับ แล้วก็ 4 แผ่นเพจบอลขาอาจจะไม่ตรงรุ่นก็ได้นะครับผมมีไม่ตรงรุ่นเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู คลิปนี้อาจใช้เวลานานนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ก็มาลองดูแล้วกันขอขอบคุณสำหรับ พี่คนนั้นนะครับที่ให้ผมมาทำคลิปแบบ ยกวางแบบทีเดียวจบเลย นะครับเรามาดูกัน ทำไมผมถึงเลือก IC Charge ตัวนี้ครับ Samsung IC Charge ค่อนข้างจะเสียบ่อย นะครับ IC Charge ของ Samsung ค่อนข้างจะเสียบ่อยนะครับเรามาดูวิธีการแบบหมีทำได้กันแล้วกัน อันดับแรกก็นี่ครับ น้ำยาฟักนะครับป้ายลงชิ้นงาน ที่เราจะยกนะครับ แล้วแต่ใครจะใช้มากใครจะใช้น้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ IC ตัวเนี้ยลักษณะมันเป็นแบบเนี้ย เป็นแก้วแบบเนี้ยนะครับผมจะใช้ความร้อนอยู่ที่ประมาณ300ถึง350แต่โดยแล้วนะครับโดยที่ผมใช้ตลอดก็คือ330องศา นะครับปิดลมให้หมด นะครับทุกคนปิดลมให้หมด เรามายกกันเลยวิธีการเป่า นะครับวิธีการเป่า ทำไมผมไม่ใช้ อะไรมาปิดรอบข้าง นะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยผม ทำมานานนะครับทำมานานแล้วก็ รู้ว่าสมควรใช้ความร้อน วางเท่าไหร่มันออกตอนไหนนะครับผมก็เลยไม่ใช้ไอ้แผ่น กันความร้อนมาปิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมือใหม่ควรใช้แผ่นกันความร้อนมาปิดด้วย นะครับวิธีการเป่า แล้วก็เป่าไปตรงบนไอซีนี้เลยนะครับแต่ผมจะเป่าให้เพื่อเพื่อนๆได้เห็นชัดนะครับสำหรับมือใหม่ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ ให้เอาแหนบ นะครับ คีบไว้ก่อนเลยคีบรอไว้ก่อนเลยนะครับแต่ห้ามยกนะห้ามยกนะครับ คีบรอไว้ก่อนเลยแบบนี้ นะครับคีบรอไว้ก่อนเลยห้ามยกนะครับในจังหวะนี้ห้ามยกเราจะยกก็ต่อเมื่อมันละลาย นะครับตะกั่วด้านล่างละลาย นะครับเรามาดูกัน นี่เป่าลงไปแบบนี้ครับดูนะครับ ระยะห่าง นะครับ <coughs> ระยะห่างพอสมควรนะครับถ้าเราห่างเกินไปแบบนี้มันไม่ร้อนนะครับแต่ถ้าเราจอเกินไปแบบนี้สีด้านข้างจะกระเด็นอย่าจอแบบนี้นะทุกคนไม่ได้ นะครับต้องทิ้งระยะห่างให้มันหน่อย นะครับสีด้านข้างกระเด็นหมดนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่น เดี๋ยว ก่อนอื่นทุกคน ก่อนจะยกอีกนิดนึงขออีกนิดนึง โทษที เดี๋ยวขอล้างก่อน ก่อนจะยกเพื่อนๆครับให้เราสังเกตจุด mark ให้ดีๆผมขออนุญาตเขียนบนไอ้นี้แล้วกัน นี่สมมุติเป็น IC ใช่ไหมทุกคน ด้านล่าง IC มันจะมีจุด mark อยู่นะครับ2จุดแบบนี้ มันจะมีจุด mark ของมัน2จุดแบบนี้ เพื่อใส่ IC เวลาใส่กลับมันจะได้ตรงจุดนะครับ แต่ มันไม่ชัวร์เนื่องด้วยสายตาให้เพื่อนๆเอาใบมีดนะครับเอาใบมีดนะครับขูด ดูนะครับ เนี่ย ดูนะครับดูเนี่ยผมจะเอาใบมีดทุกครั้งนะครับเอาใบมีดถูแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าไปตัดลายขาดนะไม่ใช่นะ แต่ผมว่าจะถูแบบเนี้ยถูแบบเนี้ย จนมันเป็นรอยขีด เนี่ยนะครับ ถูสองด้านครับทุกคน เรามาถูด้านนี้ต่อ นี่ ถูด้านนี้ต่อเป็นรอยยาวเลย เดี๋ยวพอเรายกเราก็จะเห็นนะครับมาดู เพื่อใครที่ยังยกแล้วไม่แม่นนะครับลองใช้วิธีนี้แต่ห้ามขูดลึกนะทุกคน อย่าขูดลึกจนลายวงจรขาดไม่เอานะครับขูดแค่มันเป็นรอย นะครับเดี๋ยวพอเวลาวาง เราจะวางง่าย เริ่มเลยแล้วกันนี่สำหรับมือใหม่อย่าลืมนะครับ ขี้แบบนี้ เป่า อธิบายค่อนข้างจะละเอียดนะครับอาจจะใช้เวลาอธิบายไปด้วยทำไปด้วยนานหน่อยนะ นะครับ ดูนะครับ แล้วก็ยกนะครับยกออกมาเลย นะครับหลังจากที่เรายกออกเสร็จทุกคนหลายๆคน จะใช้วิธีการ ซับตะกั่ว นะครับแต่สำหรับผมเนี่ย ถ้าซับเลยเนี่ยตะกั่วตรงเนี้ยนี่ตะกั่วเดิมของ ตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นตะกั่ว lead free นะครับถ้าเราซับเลยเนี่ยปิ้นมันอาจจะหลุดให้เราทำแบบนี้ครับ สำหรับผมเนี่ย ผมจะไม่ใช้นะครับถ้าเป็น IC ใหญ่ๆแบบนี้นะผมจะไม่ใช้ลวดซับตะกั่ว นะครับผมจะทำแบบนี้ เพราะว่าเรามั่นใจในหัวแรงเรานะครับ เราเกลี่ยนะครับเกลี่ยแล้วเอาตะกั่วใหม่ไปทดแทน นะครับ พื้นมันก็จะเสมอกันอยู่แล้วแหละครับเพราะว่าตะกั่วเนี่ย กับความร้อนเนี่ยคือความร้อนเราคงที่ นะครับพอความร้อนเราคงที่ปุ๊บ ต่อให้เราไม่ซับตะกั่วนะครับพื้นผิวมันก็จะเรียบเสมอกันทุกเม็ด นะครับ เราก็ทำความสะอาดทุกคน เช็ด แล้วเดี๋ยวผมมาให้ดูพื้นผิวผมไม่จำเป็นต้องใช้ ลวดซับมาซับเลยนะครับเพราะว่าผมมั่นใจในตะกั่วในหัวแรงผมนะครับ แล้วก็มันล่นย่นระยะเวลาด้วย นะครับ แต่ถ้าเป็น IC ตัวเล็กกว่านี้ผมจะใช้นะครับ ถ้าเป็น IC ตัวใหญ่นี่ผมจะไม่ใช้เลย เรามาดูกันทุกคน ความเสมอของมัน นี่ โอ้โหแทบมองไม่เห็นเลยทุกคนเลยนี่ครับ เห็นได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แป๊บนึง โอ้โหกล้องไม่โฟกัสทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนะครับ นี่โฟกัสแล้ว นี่ทุกคน เห็นไหมครับมันก็จะเสมอเหมือนกันเลยนะครับแล้วเพื่อนๆเห็นรอยขีดไหมครับ เพื่อนๆเห็นรอยขีดหรือเปล่าครับที่ผมขีดไว้เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ รอยขีดสองข้างนะครับนั่นหมายความว่า หลังจากเนี้ยเดี๋ยวผมบอลขาแล้วผมวางเนี่ยแม่นแน่นอน นะครับแม่นแน่นอน นี่ให้ดูกันชัดๆนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลองดูนะครับนี่คือวิธีผมนะ ต่อไปมาดูวิธีการบอลขาครับ มาดูวิธีการบอลขาทุกคน ไอซีมันอาจจะตัวเล็กหน่อยนะทุกคนนะ กล้องอาจจะ ไม่เห็นรายละเอียดมากมายแต่ขอให้ดูเจตนาแล้วกันนี่คือไอซีที่เรายกเมื่อกี้ทุกคน โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ IC ที่เรายกเมื่อกี้ทุกคน นะครับยังเป็นตะกั่วเดิมจากโรงงาน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราควรล้างนะครับล้างโดยการเอาตะกั่วใหม่ของเรานี่นะครับไปเติมนะครับ หลังจากไปเติมแล้วเราบอลขาเสร็จเนี่ย ตะกั่วเนี่ยมันจะนิ่มขึ้นพอนิ่มปุ๊บความร้อนใช้ความร้อนนิดเดียวนะครับมันก็จะละลาย นี่ทุกคน ใช้น้ำยาฟักลงไปนะ ผมนี่จะเน้นเรื่องน้ำยาฟักนะครับเพราะว่าน้ำยาฟักตัวนี้เนี่ยครับ เราใส่เยอะก็ไม่เป็นไรครับเราล้างออกได้นะครับหลังจากนั้นให้เอาตะกั่ว มาป้ายที่หัวแรงแบบนี้ครับ ให้เยอะแบบนี้เลย นะครับ หลังจากนั้นก็เราป้ายไป นะครับป้ายทุกจุดเลยนะครับ สังเกตไหมครับตะกั่วจะแววขึ้น นะครับ ตะกั่วมันจะแววขึ้น มันจะมีความเงางาม หลังจากนั้นก็เรานี่เลยครับ ล้างด้วยทินเนอร์ผสม solvent สำหรับผมเนี่ยคือผมใช้ solvent ผสมด้วยนะครับ แล้วท่านใดจะใช้แบบทินเนอร์เพียวๆก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ไม่ใช่ปัญหามันนะครับอ่ะเรามาดู ขั้นตอนต่อไปเขาเรียกว่าเป็นการบอลขา นะครับบอลขา IC นะครับผมจะใช้แผ่นเพจที่ไม่ตรงรุ่นนะครับทุกคนไม่ตรงรุ่นนะ นี่แผ่นเพจของผมก็คือไม่ตรงรุ่น นะครับวิธีการง่ายๆครับ วิธีการง่ายๆทุกคน เราก็หาแผ่นเพลทที่มันไม่ตรงรุ่นก็จริงแต่สามารถ มีทุกขานะครับเข้าได้ทุกขา หลังจากนั้นให้เราใช้ครับ ตะกั่วเหลวป้ายลงไปครับ พูดง่ายๆว่าเอาไปปิดรู นะครับหลังจากปิดรูเสร็จนี่ เกลี่ยให้เรียบนะครับประมาณนี้ เราใช้แหนบ คมนะครับใช้แรงนิดนึง นะครับปรับความร้อนให้อยู่ที่ ประมาณ200นะครับถึง250องศา นะครับ เทคนิคการเป่า นะครับ เป่าห่างๆนะครับเป่าห่างๆแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวตะกั่วมันก็จะขึ้นมาเอง ดูนะครับ เดี๋ยวพอโดนความร้อนตะกั่วมันก็จะจับเป็นเม็ดทุกคน นะครับเห็นกันหรือเปล่าทุกคนนี่ นะครับ ถ้ามันขึ้นสวยแบบนี้ทุกคน นะครับถ้ามันขึ้นสวยแบบนี้มันก็จะหลุดเลยเห็นไหมครับ นี่มันหลุดออกมาจาก แผ่น เพจเลยนะครับ เนื่องด้วยมันติดครบทุกขาแล้วก็เม็ดสวย นะครับ หลังจากนั้นก็เรา เหมือนเดิมครับ ล้างครับ ทำไมต้องล้างครับ บางทีมันมีเศษตะกั่วที่เราไม่ต้องการ ไปติดอยู่รอบข้างเวลาเราเป่ามันจะเป็นไหลรวมกัน ทำให้ IC ตัวนี้มันช็อตอีกนะครับนี่ล้าง ขั้นตอนการล้างตรงนี้นะครับล้างทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ล้างทั้งหน้าทั้งหลังนะครับหลังก่อนวางนะทุกคนก่อนวางให้ล้างทั้งหน้าทั้งหลัง หลังจากนั้นเช็ดครับ เช็ดยังไม่จบนะครับทุกคนยังไม่จบ นะครับ นี่ให้ดูนะครับ โอ้โหกล้องไม่โฟกัสทุกคนมันเล็กจัด หลังจากนั้นครับให้เราใช้น้ำยาฟักใส่ลงไปเลยครับทีนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ตะกั่ว มันคงที่ครับทุกคน ตะกั่วที่มันเบี้ยวเบี้ยวอยู่เนี่ยขาที่มันเบี้ยวเบี้ยวอยู่เนี่ย ทำให้มันคงที่ใช้ความร้อนเหมือนเดิมครับ200ถึง250นะครับในขั้นตอนนี้จุดสังเกตเวลาตะกั่ว มันคงที่นะครับมันจะแววนะครับพูดง่ายๆคือมันจะแววถ้ามันโดนความร้อนแล้วมันละลาย นะครับมันจะเกิดการแววแล้วมันจะอาจจะมีการกระดิกนิดนึง กระดิกก็คือมันจะไหล นะครับมันจะไหลไปอยู่ในจุดที่มันอยู่ นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากขั้นตอนนี้เราปรับความร้อนขึ้นมาเป็น330ถึง350เหมือนเดิม นะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการวาง นะครับห้าม เอาน้ำยา ไปป้ายในขณะร้อนนะเดี๋ยวเราจะโดนทำขาใหม่นะครับตะกั่วมันจะบี้ โอเค เมื่อมันเย็นเราก็ป้ายครับ ขั้นตอนนี้เราต้องล้างทั้งหน้าทั้งหลังนะทุกคน ล้างทั้งหน้าทั้งหลังเลย นะครับ อาจจะฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างไม่เป็นไรนะครับ ผมก็จะเช็ดนะครับเอา IC มาเช็ดนะครับ เบาๆหน่อยนะครับ IC เนี่ยมันจะเป็น IC แก้ว ทุกคนเรามาดู นี่ครับเพื่อนๆครับสวยงามไหมทุกคน โอเคกล้องไม่โฟกัสนะแป๊บหนึ่ง อยากให้เพื่อนๆได้ดูทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนเลยขอมาแล้วนะครับมาทีนึงก็คลิปเดียวจบไปเลย นี่ทุกคน เห็นไหมครับขามันสวยนะทุกคน โอเค เรามาดูวิธีการวางครับ วิธีการวาง นะครับจำได้ไหมครับจุด mark มันอยู่ตรงไหนครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เราจดไว้ก็คือด้านล่างมุมซ้ายนะครับล่างซ้ายเพราะฉะนั้น เราก็เตรียม IC เลยก่อนทุกคน มุมซ้ายอยู่ตรงไหนมุมซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับ เรามาตั้งไว้ใกล้ๆเลย นี่ครับหลังจากนั้นทุกคน หลังจากนั้น ภาพแตกไม่เป็นไรนะครับ นะกลับขอไปด้วยนะแต่ให้อยากให้เพื่อนๆฟังในสิ่งที่ผมอธิบาย ให้เอาน้ำยาฟักมาทุกคน น้ำยาฟักใส่ลงไป หลังจากใส่เสร็จนะครับ เป่ารอบแรกครับเป่ามันแบบนี้ครับ เป่าไปเลย นะครับ เป่าไปเลยไล่น้ำยาฟักให้มันทั่วถึงนะครับ ป้องกันไอซีรอบข้างไม่ให้มันกระเด็นด้วยนะครับหลังจากนั้นก็ใส่น้ำยาฟักอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนวางทุกคนเป็นขั้นตอนการวาง เพราะฉะนั้นนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ เมื่อจุด mark ตรงนะครับ ให้ระวัง นะครับอย่าลืมนะครับ มันมีน้ำยาฟักอยู่ด้านล่างแล้วนะครับทุกคนมันมีน้ำยาฟักอยู่ด้านล่างแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่ต้องกลัวครับว่าไอซีตัวนี้มันจะดิ้นไปไหนไม่ต้องกลัวเลย นะครับน้ำยาฟักนี่โคตรเหนียวเลยเวลาแห้งนะครับ นี่ ให้เราจับมันไว้แบบนี้ทุกคน นะครับ จับในท่าที่เราถนัดที่สุด นะครับหรือไม่ก็เราใช้สองมือนะครับข่มไอซีไปแบบนี้ นี่ นะครับ ดูจุด mark ดูจุด mark ให้ดีส่องดูครับ ตรงหรือเปล่านะครับ เรามาส่องดูกัน เมื่อมันตรงนะครับค้างไว้แบบนี้เลยทุกคน เป่าครับ เป่า เป่ารอบนี้ให้สังเกตนะครับให้สังเกตน้ำยาฟักที่มันเดือด นะครับเป่าแค่นี้พอก่อนครับ แล้วปล่อย นะครับปล่อยปุ๊บ เรามาดูครับว่าไอซีมันยังขยับได้หรือเปล่าโดยการ เอาแหนบไปเขี่ยดู ถ้ามันขยับไม่ได้แสดงว่าตอนนี้มันติดแล้วนะครับมันติดแล้วแต่มันยังติดไม่หมด นะครับขามันติดไม่หมด นะครับนี่คือการทำรอบแรก นะครับเป่ารอบแรกมันก็จะเป็นแบบนี้หลังจากนี้ครับเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยครับใช้ความร้อนลงไปเฉยๆปล่อยให้ตะกั่วใหม่ที่เราทำเนี่ย ให้มันไหล เข้าไปในจุดที่มันควรจะอยู่ นะครับ เรามาดู นี่ครับผมก็จะเป่านะทุกคนนี่ผมใช้แบบห่างๆนะทุกคนนะจะได้เพื่อนๆพี่ๆจะได้เห็นชัด นะครับ นี่มันไหลเข้าไปแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับอยากจะเคลียร์ผมจะบอกเลยวิธีการเคลียร์ตรงเนี้ยถ้าไม่รู้มือนะครับ ถ้าไม่รู้มือหรือเป็นมือใหม่เนี่ยอย่าเคลียร์นะครับเดี๋ยวตะกั่วมันจะไปติดกัน นะครับโดยมากแล้วเราจะเห็นเพื่อนช่าง หลายๆคนจะนั่งเคลียร์แบบนี้นะครับการเคลียร์ตรงเนี้ยหมายถึงว่าให้ตะกั่วมันเข้าไปคงที่แล้วก็ติดครบทุกขา นะครับมาดูวิธีการเคลียร์ นี่ผมจะส่องให้ดูแบบนี้นะครับสังเกตแหนบนะสังเกตแหนบนะ นี่สังเกตแหนบอันนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ผมขยับ IC เห็นไหมครับ นี่คือการขยับ IC ให้มันคงที่นะครับ ให้มันคงที่ให้มันอยู่ในจุดที่มันควรอยู่นะครับ ให้มันตรงเป๊ะ คือให้มันติดอะทั้งบนทั้งล่างให้มันติดเข้าหากันเป็นเม็ดเดียวกัน เปรียบเทียบ IC ก็จะเหมือน ใต้ IC ก็จะเหมือนลูกโป่งนะครับ ลูกโป่งหรืออะไรกลมๆนี่แหละครับอยู่ตราบใดที่มันยึดติดกันนะครับ เราสามารถกระดิกมันได้ นะครับ กระดิกมันนิดเดียว แต่อย่ากระดิกมันแบบแรงๆ เมื่อไรกระดิกมันแรงๆ ลูกโป่งต่อลูกโป่งหรือว่ากลมๆต่อกลมๆเนี่ยมันก็จะไปชนกัน นะครับทำให้ IC ช็อต นะครับ พี่ๆครับ จบแล้วครับ ที่เหลือก็ทำความสะอาด นะครับ หมีทำได้อาจจะพูด ถูกบ้างไม่ถูกบ้างกราบขออภัยนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้เห็นนี่คือ มาจากเนื้องานนะครับ มาจากโต๊ะงานซ่อมจริงๆนะครับ ไม่ได้เสแสร้งนะครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้มีอาชีพ นะครับ ได้ทำเป็นกันทุกคนนะครับอ่ะ เรามาดูกันทุกคน เช็ด อ่ะดูครับ โอ้โหกล้องไม่โฟกัสเลยทุกคนเอ้ยนี่ครับ เห็นไหมครับ จุด mark อยู่เหมือนเดิมเลยครับ เห็นไหมครับรอยขีดก็อยู่เหมือนเดิม เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับ ท่านใดอยากจะให้ทำคลิปไหนก็ส่งกันมาได้เลย แล้วก็มีพี่อีกหนึ่งท่านขอค้างไว้ก่อนนะครับ ให้แกะ น็อตตูดของ iPhone 11 นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเครื่องเข้านะครับ ในกรณีที่เกลียวมันหวาน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ แต่ขอเลื่อนนิดนึงนะครับ ยังไม่มีเครื่องเข้ามาเลย สำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ วิธีการยกการวาง IC นะครับ ท่านใดอยากจะให้ทำคลิปอะไร ก็แนะนำกันมาได้แล้วกัน นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องหมีทำได้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ